มาถามผมว่าคิดได้ไงนะครับ BG ชนะดอร์ทมุนด์นะครับผม มาถามว่า BG ชนะดอร์ทมุนด์ได้ไงนะครับผม คือ BG เนี่ยเต็มระบบ เทกุระโมริ ดอร์ทมุนด์ป่วยเจ็บควยป่วยตา ทีมชาติอีก ชนะอยู่แล้วครับผม ชนะแล้วนะครับคิดว่าจะชนะสักลูกสองลูกตอนนี้มันเล่นสี่ลูกเลย ไม่เคยภูมิใจใน สโมสรไทยขนาดนี้ครับ ชอบนะเราผมชอบ BG อยู่แล้วชอบ BG กับ เมืองทองนะครับ เมืองทองนี่น่าจะเป็นแบบ อันดับหนึ่งของผมเลยผมชอบ เมืองทองเลยแต่บุรีรัมย์ก็เป็นแบบ ในสายเลือดเหมือนกันบุรีรัมย์นี่ก็ได้นะ บุรีรัมย์นี่ก็ของจริงนะครับผมแต่เมืองทองเขาลงทุนไม่ถูกจุดนะครับ อันนี้พูดให้ฟังแต่ถ้ามาพูดว่า รู้ได้ไงว่า BG จะชนะ รู้อยู่แล้ว โอ้โหทำไมจะไม่รู้ โอ้ BG ชนะอยู่แล้วก็ดูเอาเด็กมาเล่น ก็ดูหน้ามันอ่อนอย่างนั้นมันมีตัวจริง 6-7 คนเองนะครับผม นี่จะไปเจอเซราโซโอซาก้านะครับโอซาก้าน่าจะยิงสัก8 เม็ดให้มันไม่กล้ามาแบบ เหยียบหยาม คนในเอเชียหรือ คนในอาเซียนนะครับผม ไม่อยากให้เขามาทำตัวแบบนี้ไม่อยากให้แบบ โหทีมระดับ UCL เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้รองแชมป์เหี้ยอะไรมาทำแบบ อะไรนะมาทำแบบ ไม่สนใจจะเอาประชาชนคน ธรรมดาหรือเด็กน้อยมาเตะก็ได้อันนี้ไม่เอานะครับไม่ให้เขาทำแบบนี้นะ ยิงเขาให้ยับนะครับนี่ผม กำลังส่งแรงใจไปเชียร์ไอ้เซราโซโอซาก้านะครับให้ยิงเขาสัก 8-0 หรือ 10-0 น่ะไม่ให้มันกล้ามาเลยนะครับ ถ้าให้ BG ไปเล่นที่บ้านเขาก็จะให้ BG ยิงเขาสัก3 ลูกอ่ะ ยิงแม่งสัก 2-0 3-0 ยิงแม่งนะ นี่เรายิงเขาได้แล้วเรา แม่งสติวดิ้วแล้ว ก็ได้ถึงคิวเซโรโซแล้วครับผมจะยิงเขาเท่าไหร่แต่น่าจะยิงได้เยอะเพราะว่ามัน ตอกต่อยไอ้พวกนี้มันมามันโอ้โห เหี้ยมากระจอกกว่าไอ้สโมสรกัมพูชานะครับกระจอกกว่านะ สโมสรกัมพูชามายังเสมอเลยนะโอ้ แต่เก่งจริง อันนี้เก่งจริง BG เก่งจริงนะครับผม แต่ผมก็ยังเชียร์เมืองทองนะครับ ให้เมืองทองเกิดนะครับ เมืองทองควรจะซื้อกว่านี้ซื้อคนจาก BG ไปก็ได้ครับ ซื้อธีรศิลป์ซื้อ ชนาธิปอะไรอย่างเงี้ย เมืองทองต้องเป็นแบบจุดศูนย์รวมนะ ของบอลไทยนะโอ้โหนี่บุรีรัมย์ขึ้นมาแบบพุบพุบพุบเลย ก็นอกจากบุรีรัมย์ก็ไม่มีใครแล้วครับ ในเมืองไทยถ้าบอกจะเด่นกว่าบุรีรัมย์ไม่มีนะ ทีมไหนประเทศไหนประเทศโลกที่ไหนเขาก็อยากเจอบุรีรัมย์มากกว่าทุกทีมครับ แต่ใจผมก็อยากแบบโหชอบ BG กับเมืองทอง บุรีรัมย์ผมก็ชอบผมก็ นั่นแหละก็คน บุรีรัมย์ แต่มัน ไม่ได้อะมันต้องแบบเมืองทองอะต้องเอาแล้ว เจ๊ง เมืองทองต้องเอาแล้วนะครับเมืองทองต้องเอาเลยนะโอ้โห ตายหาแล้วเมืองทองทำอะไรอยู่ครับ ซื้อชาวต่างชาติซื้อได้แค่นั้นเหรอ เมืองทองไง โหโคตรรักเมืองทองเลยผมอะจริง จะไปเล่นแบบแปะเมนบุรีมันก็ไม่ใช่แล้วผมโตแล้วไง แต่เมืองทองนี่มันต้องได้อะ BG เนี่ยต้องได้อะ แต่โหชนะไม่น่าจะชนะบุรีรัมย์ได้ครับคุณลงทุนไม่พอคุณไปซื้อธีรทรน่ะ บุญมาทันน่ะ อันนี้ผมพูดถึงธีรทรบุญมาทันหน่อยนะ ไปซื้อมาไปซื้อไอ้เนี่ยไอ้ ธีรทรน่ะ มาอยู่กับคุณ ให้มันลดแบบคนเก่งสักหน่อยนึงจากบุรีรัมย์อย่างเงี้ย ไปซื้อมาแพงๆแบบ ซื้อให้เป็นตำนานของไทยลีกหน่อยสิวะ ไปซื้อมาแบบซื้อธีรทรมาเลย หนึ่งแล้ว จากทีมบุรีรัมย์ เจริญศักดิ์วงกรแล้วซื้อมาเลย เมืองทองซื้อได้ ผมเชื่อ อันนี้ดูอยู่นะ คือแบบเชียร์ไม่ขึ้นเลยโอ้โหไปแพ้ทีมแบบ กากๆ น่าจะอยู่แนวหน้านะ เมืองทองนี่เป็นทีมน่าอยู่แนวหน้ามากที่สุดแล้วครับผม กับ BG นะเมืองทองกับ BG นี่น่าอยู่แนวหน้าบุรีรัมย์นี่น่า แต่บุรีรัมย์ก็ขึ้นสูงสุดแล้วล่ะ แต่ BG กับเมืองทองนี่น่าจะขึ้นแบบ อยู่แล้ว3ทีมอ่ะของไทยลีกอ่ะ ต้องมีเมืองทอง BG แล้วก็บุรีรัมย์นะ มันต้องมี3ทีมนี้นะ อันนี้คุณแบบโหเล่นไม่ลงทุนไปดูแต่คนข้างนอกคุณไม่ดูคนข้างในล่ะ เจริญศักดิ์ซื้อไปเลยแพงๆครับ คุณขายได้อยู่แล้วเจริญศักดิ์วงกรนะครับ นี่มีญี่ปุ่นเขาก็มาดูเจริญศักดิ์วงกรนะครับเขาให้10 ล้าน ไม่ปล่อยนะครับเจริญศักดิ์วงกรนะครับ ไม่ปล่อย10 ล้าน10 ล้านเงินบาทนะ10 ล้านบาทนะครับผม ไม่ปล่อยนะครับผม เจริญศักดิ์วงกรนี่มันต้องแบบ สัก60 ล้านขึ้นน่ะ ถึงจะปล่อยนะครับผมถ้า10 ล้านเล่นในไทยลีกก็ได้ เจริญศักดิ์วงกรนี่โคตรเก่งนะครับในไทยเนี่ยมัน โหเปรียบเทียบในชนาธิปเลยแต่เพี้ยวไอ้เฟี้ยวไม่พอชนาธิปนะครับไม่เก่งเหมือนชนาธิปตอนที่ยัง เยาว์อยู่ถ้ายังเยาว์อยู่ชนาธิปนี่เบอร์หนึ่งของเมืองไทยเมื่อก่อนเนี่ย แต่ผมอยากให้เมืองทองผมเชียร์เมืองทองเชียร์ไม่ขึ้น หรืออะไรยังไงเนี่ยเมืองทองนี่ ผมปวดหัวอยู่เนี่ยเมืองทองนี่ไปซื้อธีราทรมาเลยนะครับ จะ40-50 ล้านก็ซื้อมาเถอะ เจริญศักดิ์วงกรด้วยครับ เจริญศักดิ์วงกรนะตอดไปสัก50 ล้าน ซื้อได้อยู่แล้วเมืองทองเรา บ้านเนี่ย ซื้อมาแล้วก็ เป็นแชมป์ไปเล่น ACL ให้ได้ โหแต่เมืองทองไม่เอานะผมก็เชียร์อยู่3ทีมครับตอนนี้ครับเชียร์บุรีรัมย์ BG กับเมืองทอง นะครับแล้วเชียร์ บางกอกด้วย ชอบด้วยฮะ แล้วก็เชียร์อยู่ประมาณนี้ครับ ก็ถามโอ้โหไม่ต้องมาถาม เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่ต้องพูดถึงนะครับผม พูดถึงแค่เชียร์ใครอยู่นะครับแต่ เชียร์เมืองทองหนักก็ตอนนี้ลุ้นเมืองทองแล้วเป็นห่วงเมืองทองแล้ว เป็นห่วงเมืองทองนะครับบุรีรัมย์ไม่เท่าไหร่บุรีรัมย์ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าเขาเสริมเต็มที่อยู่แล้ว BG ก็ ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาเสริมเต็มที่เหมือนกันแต่เมืองทองนะครับเมืองทองทำอะไรอยู่ เมืองทองสู้เขาสิ คือ เมืองทองต้องสู้นะครับผม เมืองทองนี่ต้องซื้อแบบ ธีรทรไป เจริญศักดิ์วงกรไป ปรเมศอาจวิไลไป มันเอาไม่อยู่มันรั่ว อันนี้ก็พูดให้ฟังนะครับผมครับนะ อย่าแฟนเมืองทองอย่าดราม่านะไม่ ได้ทรยศใครกูก็ดูของกูกูชอบแบบนี้อ่ะ ชอบแบบนี้ครับผม ชอบจากดูจากลุ้นมันโคตรลุ้นเลยนะ ผมนี่โคตรลุ้นนะผม อยาก แบบถ้าชอบจริงๆเลยแบบ ทีม ที่ชอบเลยคือเมืองทอง เมืองทองมันน่าจะได้ไปได้ไกลๆนะ มันไม่น่าแบบ ไม่น่าจอดเมืองทองอะนะมันต้องเมืองทองอะนะ เมืองทองถ้าในประเทศไทยเรามีเมืองทองเป็น คีย์แมน ตัวแรกนะแต่มันไม่ใช่มันเป็นบุรีรัมย์ไปซะแล้วอ่ะ แพ้บุรีรัมย์หมดเลยมีความคิดกันแค่นี้ ผู้จัดการบริหารอะไรก็ช่างนะแต่ว่ามันแพ้บุรีรัมย์หมดเลยอ่ะ คิดไม่ได้เท่ากับ ท่านเนวินเลยอ่ะ โหแบบสมองแค่นี้อ่ะ แล้วซื้อเงินใช้เงินไทยซื้อเหมือน บุรีรัมย์ไหม เมืองทองไปซื้อมาเลยครับเจริญศักดิ์วงกรกับ ธีรทร บุญมาทัน นักบอลมาอยู่แล้วครับ ได้ค่าเซ็นสัญญาได้อะไร ที่ ต้นสังกัดขายอยู่แล้วครับถ้าได้ตังค์ตามที่คุณซื้อแต่เมืองทองเนี่ยน่าซื้อ ธีรทรกับเจริญศักดิ์วงกร ซื้อมาเลยครับ จบเลย เชื่อผมผมเชียร์คุณอยู่นะผมเชียร์ ไม่ได้เชียร์ธรรมดานะเชียร์จริงๆกับผม เชียร์ เข้าไส้เลยนะครับผมเมืองทองนะ เชียร์เมืองทองอยากเมืองทองก็ ล่อแร่ล่อแร่ไม่รู้เป็นอะไรของเมืองทอง โอ้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ไม่ได้เรื่อง อันนี้นะครับพูดถึงเมืองทองนะผมเชียร์อยู่นะเมืองทองนะ ผมในใจแบบสุดเลยในประเทศไทยเชียร์ใครผม ก็เชียร์เมืองทองแหละครับ รองลงมาก็น่าจะเป็นบุรีรัมย์ บุรีรัมย์นี่ผมเชียร์ผมซื้อชุดซื้อเสื้อ ซื้ออะไรแจกลูกแจกหลานหมดอ่ะบุรีรัมย์แต่ ถ้าเชียร์จริงๆก็เชียร์เมืองทองนะครับผมอยากให้เมืองทองแบบ ซื้อคนให้ถูกหน่อยครับ บีจีอย่างเงี้ยบีจีนี่ทำถูกแล้วนะครับบีจีกับบุรีรัมย์นะครับจะสู้กันต่อไปไม่ใช่เมืองทองนะครับผมถ้าเมืองทองยังทำแบบนี้ เด้อ โอ้โห ต่อไปก็จะมีบีจีกับบุรีรัมย์นะครับที่ว่าแข่งกันนะ เพราะว่าบีจีเขาแข็งมากโคตรแข็งเลย ธีรศิลป์ชนาธิป เจริญศักดิ์โห ตาย พวกนี้เก่งจริงนะครับนี่มีระดับหัวกะทิ ของบอลไทยลีกแล้วครับผม ถือว่าผมเล่นถูกนะผมเล่นบีจีก็ถูกอะ เป๊ะเลย โคตรเจ๋ง อันนี้ขอบคุณครับผม มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆแต่ถ้าเมืองทองแต่ความจริงเมืองทองต้องเกิดนะครับผม เมืองทองนี่ต้องไปเล่น ACL ต้องไป นู่นแหละ ACL จบ UCL เนี่ยมันต้องไปขนาดนั้นนะครับผม แต่เมืองทองไม่เอาเลยเมืองทองเป็นอะไรของเมืองทอง ผมยังงงเลยครับ มีเงินซื้อได้คนแค่แบบนั้นเหรอแต่มันไม่ซื้อเน้นๆไปเลยล่ะ ซื้อเจริญศักดิ์วงกร50 ล้านนะให้เขาไปเลย ธีรทร70 ล้านซื้อเลย อันนี้พูดถึงเมืองทองอะ เชียร์เมืองทองอยากให้เมืองทองเพราะเมืองทอง เป็นหน้าเป็นตากับประเทศได้ง่ายที่สุดแล้ว เพราะเมืองทองเป็นทีมใหญ่ที่แบบ อันนี้ไม่ได้พูดถึงการท่าเรือนะเพราะว่าการท่าเรือเขา ใหญ่แต่เขาแบบเน้นสตาร์เก่าไง การท่าเรือนี่เน้นสตาร์เก่ามันก็เลยแบบดูแบบโอ้ ไม่ได้อยู่ในยุคไงมันเป็นเน้นแบบสตาร์เก่าซะแล้วสตาร์แบบ จะเกษียณจะแขวน นวมจะแขวนสตาร์ทซะแล้วอ่ะ อันนี้ไม่ ไม่เท่าไหร่ ถ้าอยู่เมืองทองนะครับผม เชียร์เมืองทองอยู่นะครับผม เมืองทองนี้ต้องเกิดแล้ว ปีนี้ต้องซื้อนะ ซื้อเจริญศักดิ์วงศ์กรเลยแย่งฉุดไปเลย ซื้อเจริญศักดิ์วงศ์กรกับธีรทรไปเลย เมืองทองต้องเกิดใน ACL นะครับผม เมืองทองนี้ต้องนี่นะผมเชียร์อยู่